สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้อัปเดตโชคเก้าชั้น New Hybrid ค่ะ ต้นนี้นะคะเขาก็จะมาทางโทน อ่า แดงนะคะ มาทางโทนแดง กระดูก กระดูกแดงนะคะ กระดูกแดง หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตหนึ่งวันนะคะ ไม่ได้อัปเดตหนึ่งวันคือเมื่อวานก็ อ่า สีนะคะ สีเริ่มเข้าแล้วนะคะ จริงๆสีน้องเข้าตั้งแต่เมื่อวานนะคะ สังเกตตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สี สีเขาเริ่มเข้าเนี่ยค่ะ กระดูกเริ่มมาแดงแล้วนะคะ แล้วก็ อ่า เนี่ยค่ะ คือเขาจะเริ่มเปิดสีมาแล้วนะคะ เริ่มเปิดสีมา ตอนนี้ก็ อ่า จะเป็นสีออก อ่า แดงเบาๆนะคะ ออกแดงเบาๆ ยังไม่เข้มมากนะคะ ยังไม่เข้มมาก อ่า เดี๋ยวเราจะรอดูกันนะคะว่า เข้มสุดของเขาจะอยู่ที่ประมาณไหนนะคะ เพราะว่าขอบใบเขานะคะ ขอบใบเขาติดสีแดงมาแล้วนะคะ อ่า ไม่ใช่สีม่วงนะคะ สีแดงค่ะ น้องติดสีแดงนะคะ นี่ น้องติดสีแดงมานะคะ เปิดแดงแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่สีม่วงนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ใบใหม่ค่ะ ใบใหม่ที่ใหญ่มากนะคะ ใบใหม่ที่ใหญ่มาก อ่า ต้นนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ไวค่ะ โตไวสมบูรณ์ไวค่ะ โตไวมากเลย อ่า เดี๋ยวจะรอชมความเปลี่ยนแปลงความสวยของเขานะคะ ตัวนี้เป็นตัว New Hybrid ค่ะ เป็น New Hybrid เลยนะคะ อ่า เหมือนจะได้ผสมมากับพวกการูด้าเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันอีกที ซึ่งต้นนี้นะคะเราก็ไม่ทราบว่าพ่อแม่เขา อ่า เป็นพันธุ์ไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เป็นลูกผสมนะคะ เป็นลูกผสม เขาก็คือลูกผสมสวยๆนี่เอง อ่า เมื่อสักครู่นะคะ เมื่อสักครู่ <laughs> เจอ เจอหนอนนะคะ มากินยอดแล้วค่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ กินยอดเรียบร้อย ยอด อ่า ยอดใหม่เลยนะคะ ขาดไปแล้ว ก็ อ่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีว่าจะขาดไปประมาณไหน เพราะว่า อ่า เพิ่งจะมากินได้สักพักค่ะ ก็มาเจอก่อนก็เลยจัดการหนอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สีเขาก็เข้า ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาค่ะ ก็เลยมาทำการ อ่า ไลฟ์ ไลฟ์ก่อนค่ะ ไลฟ์สัก สักครู่ก่อนที่ฝนจะมาแรง อ่า เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเปิด อี พี อ่า แบ่งปันไม้ค่ะ ราคาเบาๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ